ขั้นตอนการนำผลการเรียน เข้าสู่ระบบ Smart School นะ ซึ่งเป็นระบบเดียวกันกับที่เราใช้เช็คสถิติของโรงเรียนนะครับ ให้เราล็อกอินด้วยผู้ใช้งานชื่อผู้ใช้งานของเราตามปกติ นะครับ จากนั้น หน้าตาจะคุ้นๆนะครับสำหรับครูประจำชั้นที่เช็คสถิติกันประจำอันนี้ก็จะเป็นเมนูเช็คสถิตินักเรียน ให้เราไปที่ผลการเรียน จากนั้นเลือกกรอกผลการเรียน นะโดยปกติถ้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ระบบจะโชว์เฉพาะวิชาที่เราสอนเท่านั้น แต่ตอนนี้เป็นการทดสอบ เพราะนั้นเนี่ยจะมีทุกวิชาขึ้นมานะ ให้เราหาวิชาที่เราต้องการจะทำการอัปโหลดผลการเรียน ผมยกตัวอย่างว่าของผมเนี่ยจะอัปโหลดผลการเรียนวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3/1เราก็เลื่อนหาไปห้องป 3/1 นะครับ แต่โดยปกติจะมีให้เราเฉพาะ วิชาที่เราเลือกเท่านั้น นะ ภาษาอังกฤษจะเห็นว่ามี2วิชา ถ้าขึ้นต้นด้วยนะ13101 จะเป็นภาษาอังกฤษหลัก แต่ถ้าเป็น 13201 จะเป็นภาษาอังกฤษเพิ่มนะครับ ผมก็เลือกไปที่ภาษาอังกฤษ เพิ่มเติมนะ คลิกเครื่องหมายอัปโหลดผลการเรียน จากนั้นระบบจะให้เราเลือกไฟล์ที่จะขึ้นนำไปอัปโหลด ต้องเป็นไฟล์ Excel เท่านั้น เราก็ไปค้นหาในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จากนั้นเลือกของผมตั้งชื่อไว้ จะเป็น e 1 3 2 0 1-e -1 นะครับ จากนั้นให้เรากดเปิดไฟล์ก็จะถูกแนบลงไปในระบบ ให้เรากดบันทึก ถ้าผลการบันทึกสำเร็จและตรงตามรายวิชาและห้องที่เราเลือก ระบบก็จะขึ้นว่า บันทึกข้อมูลเสร็จสมบูรณ์แล้ว นะ เมื่อเราบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเวลาที่เราทำการอัปโหลดข้อมูลขึ้นไปป 3/1 แต่ตัวนี้ยังไม่โชว์นะครับ เมื่อกี้ผมอัปโหลดตัวนี้ขึ้นไป เราสามารถดู ผลการเรียนโดยคลิกรูปตานะรูปตาตรงนี้ ก็จะมีผลการเรียนของเด็กในห้องนั้นขึ้นมานะครับ ถ้าเราเลือกไฟล์ผิดนะเขาจะยึดจากระบบจะยึดจากรหัสวิชาตรงนี้ กับ ชั้นป 3/1 ก็คือปอะไรห้องอะไรนะถ้าถูกต้องระบบถึงจะสามารถบันทึกข้อมูลได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการอัปโหลดผลการเรียน